นิ่มนิ่ม
ทำอะไรอะ
ฮะ ชอบเล่น
มือมันร้อนๆอ่ะ
เล่นอันนี้มันนิ่ม
เออมันนิ่ม แล้วตรงนี้นิ่มไหมตรงนี้นิ่มไหม ตรงนี้นิ่มไหม
ป๊าป๊าดูสิ
เออ เออเออเออ
วานหอมมาสิ
เออ
หอมดูดิหอมไหม
เออเออ
หอมไหม
เออรักหอมรักหอมเว้ยไอคนนี้รักหอมเว้ย นะ
ว้าย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนิ่ม
ปาวานเดี๋ยวอาม่าเจ็บ
หอมดี อืม
ใช่
เออ เอ้ย
อาม่ามีไฟด้วยตรงเนี้ย
มีเหรอ
มี
มีไฟเลยเม็ดดำๆเหรอ
ใช่ เม็ดใหญ่มาก
เหรอ
ใช่ นี่หนูจะใส่ พี่มุกมาดูตรงนี้สิอาม่ามีไฟเม็ดใหญ่มาก ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเห็นไหม ตรงนี้ด้วย
มีเหรอ ฮะ
ไฟเม็ดใหญ่
ปาน ไอ้นั่นเป็นเป็นกะไม่ใช่ฝ่ายแล้วกะ กะมันดำ